<laughs> ลงดินจะลูก แต่อย่าเพิ่งเหอะอ่ะ อ่ะตำลึงมั่งตำลึงมั่งเล่นตำลึง ไหนตำลึงอยู่ไหน ไหนโดนตำลึง นั่นนี่ตำลึง
อุ้ยไม่เก่ง
อ่ะไปทางโน้นมั่งเอาดอกเข็มสีแดงกับสีขาวไป ไป เอาเลดกับไว้ อันนี้เลด อันนี้ไว้ ไปเฮ้ย <laughs> โดนไม่แน่ดอกไม้ ลงข้างล่างหน่อยลงดินลงดิน นี่ต้นชบา ให้นิดนึงภูมิให้ ให้ ให้กระเด็นกระเด็น ให้ให้ ให้ให้ ส่วนใหญ่จะลดปูน <laughs> ปูนเปียกจ้ะ ดอกไม้อิ่มน้ำเลยเฮ้ย ไปไกลๆมั่งไกลๆมั่งเอาอันไกลๆมั่ง <laughs> ปูนไม่ต้องปูนไม่ต้อง <laughs> โดนดอกไม้โดนดอกไม้ อันนี้มั่งอันนี้มั่ง
อันนี้มั่งอันนี้มั่ง